โรงเรียนอนุบาลดารณีท่าบ่อ เดิมชื่อโรงเรียนประถมดารณี รับโอนมาจากโรงเรียนวัดท่าคกเรือ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ซึ่งเป็นโรงเรียนประชาบาลสตรี ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2479 ครูใหญ่คนแรกคือ นายกองศรี ศรีหมนตรี หรือนายชูศักดิ์ ศรีหมนตรี เมื่อปีพุทธศักราช 2546 ได้รับเลือกเป็นโรงเรียนอนุบาลประจำอำเภอท่าบ่อ และเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนอนุบาลดารณีท่าบ่อ ตั้งอยู่เลขที่ 989 หมู่ 5 ถนนสันติสุข ตำบลท่าบ่อ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย มีเนื้อที่ทั้งหมด 6 ไร่ 2 งาน 77 ตารางวา ปัจจุบัน โรงเรียนอนุบาลดารณีท่าบ่อ เปิดสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา มีห้องเรียนจำนวน 33 ห้อง มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องอัจฉริยะ ห้องสมุดมีชีวิต ห้องมัลติมีเดีย ห้องประชุม ห้องพยาบาล จำนวนนักเรียนทั้งหมด 1,114 คน อัตลักษณ์ บุคลิกดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ เอกลักษณ์ โรงเรียนแห่งการส่งเสริมสุขภาพดี มีคุณธรรม นำวิชาการสู่มาตรฐานสากล วิสัยทัศน์ นักเรียนมีสุขภาพดี มีคุณธรรม เลิศล้ำด้านวิชาการ บริหารคุณภาพมาตรฐานสากล ดำรงตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สีประจำโรงเรียน ม่วง ขาว สีม่วง หมายถึง มุ่งมั่น สร้างสรรค์ เกียรติยศ สีขาว หมายถึง บริสุทธิ์ สะอาด ยุติธรรม นายสามารถดวงคำน้อย ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดารณีท่าบ่อ พร้อมด้วยคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา พร้อมที่จะผลักดันให้นักเรียนมีคุณภาพตามภารกิจของโรงเรียน ดังนี้ ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดกระบวนการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีความเป็นเลิศทางวิชาการ มีศักยภาพเป็นพลโลก ดำรงตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่เหมาะสม ร่วมมือร่วมใจ พัฒนาพฤติกรรม และปรับปรุงสิ่งแวดล้อม ให้เอื้อต่อสุขภาพกาย สุขภาพจิตของผู้เรียน ส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากร ให้มีความรู้ความสามารถ ตามมาตรฐานวิชาชีพครู และจัดการเรียนการสอน เทียบเคียงมาตรฐานสากล มีคุณธรรม จริยธรรม อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาระบบบริหารจัดการโรงเรียน ด้วยระบบคุณภาพ SCQA School Quality Award ให้มีประสิทธิภาพ มีมาตรฐานสากล พัฒนาต่อยอดสู่ OBEC QA ส่งเสริมและพัฒนาความสัมพันธ์กับชุมชน และภาคีเครือข่าย โรงเรียนอนุบาลดารณีท่าบ่อ เข้าร่วมโครงการต่างๆ ดังนี้ ศูนย์เด็กปฐมวัยต้นแบบ โรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย โรงเรียนสุจริต โรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนอนุบาลดารณีท่าบ่อ มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยพัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม มีวินัยในตนเอง มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ สรุปประเด็นสำคัญ ตัดสินใจด้วยตนเอง นำความรู้ไปใช้ประโยชน์ และดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้นักเรียนรักการอ่าน มีทักษะในการศึกษาค้นคว้าจากสื่อ เทคโนโลยี และสรุปองค์ความรู้ด้วยตนเอง นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะ เพื่อเน้นพัฒนาผู้เรียนให้พร้อมด้วยทักษะชีวิต ส่งเสริมความสามารถที่หลากหลาย ด้วยคุณธรรม จริยธรรม และพร้อมที่เป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไป รางวัลที่ภาคภูมิใจในปีการศึกษา 2562 โรงเรียนอนุบาลดารณีท่าบ่อ เป็นตัวแทนระดับเขตพื้นที่การศึกษา เข้าร่วมในการแข่งขัน ศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 69 ทั้งหมด 6 กิจกรรม ได้แก่ รางวัลเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ AMAT ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 การแข่งขันดนตรีประเภท วงเครื่องลม ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 การแข่งขันการสร้างการ์ตูนเรื่องสั้น ระดับประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 การแข่งขันนักอ่านข่าวรุ่นเยาว์ประเภทนักเรียนออทิสติก ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 รางวัลเหรียญเงินระดับชาติ การแข่งขันสร้างสรรค์ผลงานคณิตศาสตร์โดยใช้โปรแกรม GSP ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 การแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3